ได้ครับขอบคุณครับ
ละครไม่ถ่ายหลอกขายทองทีมงานเขาเซ็ตรออยู่รอขายทองทีมงานอีกแล้ว เราอะ
ไม่ได้หลอก
หลอกตลอดมื้อเย็นวันนี้ อยู่กันแค่สองคนจ้ะ ไม่มีเพื่อนเลยจ้ะทุกคน
ก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะ
ทำไมนะ พี่มูทำไมนะ
ว้าวมีคนบอกว่าหน้าเหมือนพี่เกรทไม่อยาก
ไม่อยากหน้าเหมือนพี่เกด
เป็นเพราะเธอแบบยิ้มยิ้มสวยไง
ก็มีความคล้ายอยู่นะ
โอเค ได้
ขายทองอีกแล้วนะ ขายทองอีกแล้วนะ
ทีมงานจะซื้อไปให้ภรรยา
ขายทองอีกแล้วนะ นี่คืออยู่หน้าเซ็ต
ของกันไทยจะกิน บูมทำงาน
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ขวาง
อย่ากินนะ อย่ากินนะ
ตลกจะตาย
โอ้ my เกียวค่ะ นี่ เมื่อกี้กินไปแล้วนะคะ ก็มากินข้าวกล่องอีก กินไปเรื่อยๆเลยจ้า สั่งได้เลยนะคะ โอ้ my เกียวค่ะ